สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับซุปเปอร์สตาร์อีกหนึ่งคนนะครับ ชื่อน้องอะไรคะน้อง น้องอะไรคะลูก น้องพระพาย หนึ่งขวบ หนึ่งขวบหรือยังใกล้จะถึงหนึ่งขวบแล้ว โอ้โห ดื้อไหมครับ ดื้อไหมครับ ดื้อไหมคะลูก โอ้โห ดื้อโอ้ดื้อ ป้าป้าป้า เหรอคะลูก แล้วแล้วโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะหนูอยากเป็นอะไร ไปลองสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย มามาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง น้องโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะลูก เป็นหมอลำไหมเป็นหมอลำไหม หน่อยติ้งหน่อยติ้งหน่อยไหม โอ้โห มีเหตุผลมีเหตุผลพูดมามีเหตุผลจังเลย นี่โอ้โหอันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้น้องกำลังฝึกยืนอยู่นะครับทุกคน ใช้วิชาตัวเบานะครับทุกคนตอนนี้กำลังฝึกยืน ยืนตอนนี้ทรงตัวได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับคุณพระพายค่ะ คุณพระพาย ทรงตัวได้ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ ไม่จับนะครับทุกคนไม่จับ จับแค่มือเดียวพอ โอ้โห นี่ ตอนนี้เขาอยู่กับซุปเปอร์สตาร์อีกท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นคนที่แบบ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกสำหรับฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นะครับคนนี้คือเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแล้ว เท่าที่เคยเห็นมานะครับแต่ทอดเกิดมาไม่เคยเห็นผู้หญิงที่แบบสวยขนาดน่ารักขนาดนี้มาก่อนนะครับนี่คือแบบ รักแรกพบเลยนะครับผม รักนะคะ รักนะคะลูกเพื่อนแหละ เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหวานยิ้ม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 ค่ะยิ้ม
ก็จะตำบักแตงฟานเปียก
<laughs> ตอนนี้ หอมไหมคะลูกหอมไหม โตขึ้นจะเป็นอะไรคะลูกโตขึ้นจะเป็นอะไรคะ รู้หรือยังคิดออกหรือยัง ยังคิดไม่ออกโอเคยังคิดไม่ออกเหรอคะ เนาะ คนคือเป็นได้สั่งเนาะคนนี่ ปวด
ทำไมบอกว่าหนูไม่อยากโตเลยค่ะ
<laughs> นี่ หนูพระพายคนสวย น้องพี่เพชร ปวดละยื้อข้อมึง หน้าเฮ็ดแนวกินตอนนี้น้าปอมแปมกำลังจะ ผัดผักบุ้งไฟแดงไม่ใช่นะครับ นี่ยังเกาะตำบักแตงครับผมโอ้ ผัดผักบุ้งไฟแดง ตุตุตุงตุงตุงตุ ตุงตุตุงตุงตุงตุตุงตุงตุตุงตุงตุงตุ ตุงตุตุงตุง เด็กหน่อยนี่เขาต้องบอกกับกับเขาดูดูดิ เด็กหน่อยนี่ถึงเขาสิเว้าบ่เป็นหรือหูเรื่องแน่บ่หูเรื่องแน่เขาก็ต้องพาเขา แบบสนทนาน่ะนะ เขาสิได้แบบ รู้จัก เนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ ตอนนี้น้องยังเดินไม่ได้นะครับทุกคน น้องกำลังฝึกทรงตัวอยู่แล้วน้องกำลังฝึกแก้โจทย์คณิตศาสตร์อยู่ตอนนี้ ขนาดยังท่านใดได้แก้โจทย์
เรียนภาษาแล้ว
โอ้เรียนยังไม่ได้ตอนนี้
มันจำไหม
แมนแต่ว่ากำลังสิแบบจำดี
สี่
นี่นะครับผม ก็จะให้เบิ่ง นี่ ตอนนี้ นะผมแปมกำลังทำ ตำบักแตงนะครับทุกคน แล้วพ่อก็ อะไรคะ พ่ออย่าไปเฮ็ดมันมันติขาด ถ้าเราทำมันจะขาดนะ ขาดนี่เราไม่ได้เลยนะเนี่ยเป็นสมบัติ นี้เผื่อเราช็อตอะไรมาเรายังพอ จะได้จำอยู่นะ เออใจเย็นเราจะได้จำอยู่ ถ้าเราช็อตเราอะไรมานี่เออถ้าเรามันขาดแล้วมันจำไม่ได้ราคานะ <laughs> อ่ะจับนี่จับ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 เออจับจับเออจับก่อนจับก่อนเอาพ่อเก็บก่อนเก็บก่อน อ่ะ <laughs> บัว บัวยอมเลย <coughs> นี่ คนเก่ง หลายคนอยากเห็นน้องพระพาย ในช่องฮ๊อดดี้เนาะ นี่เห็นเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนะครับทุกคน โอ้แต่ว่าตอนนี้ก็คือสอยห้อสีขาด ก็ต้องสต็อปไปก่อน ทำไมหน้าลูกเป็นเหมือนอึ่งจังเลยล่ะ เหมือนอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งทำตัวโอ่งจะคอยกินมด เด็กๆอย่าพูดปด นี่ นี่คือตัวจริงนะครับทุกคน โอ้ย้อนแสงหน่อยนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่านะอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวก็อดเอานะครับทุกคน นี่คือถ่ายเด็กมันต้องเป็นอย่างนี้เลยครับถ่ายเด็ก เนาะ อันนี้คือตัวอะไรครับ ตัวอะไรคะลูก แควกแควกแควก ใช่ไหม โอ้แควกแควกแควก เนี่ย ดูหน้าเขานะครับทุกคน บางเทื่อก็บ่อยากให้ใหญ่จักเทื่อนะครับ อยากให้บางเทื่อก็บ่อยากให้ใหญ่ต่อกับบ่ใหญ่ก็บ่ได้เนาะคนเฮาต้องก็ต้องใหญ่เติบโตเนาะ นี่ครับไปแล้วครับผม นี่ ว้ากิ๊กกิ๊กอยู่ไหนคะลูกกิ๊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 ก อันนี้คือบริเวณที่เขาอยู่นะครับผมซึ่งโดนกักบริเวณไว้นิดนึงนะครับเพราะว่า ออกไปจากนี่ยังไม่ได้นะครับ เออเจ้าสิหาถึงก็สอยคนเนาะ กล้องเราอาจจะไม่เที่ยงเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบติง โอ้โห อ่าทุกคนเข้ากะ ทุกคนครับก็ เออ อย่าเฮ็ดดิ <laughs> อย่าเฮ็ดดิ อย่าเฮ็ด อ่าคุยหน่อยคุยหน่อยทักทายหน่อยทักทายหน่อย เอออินฟูดิอินฟูนี่ อินบ่ฟูปานใดแต่แก้มฟูเขาแล้วแก้ม ไม่ต้องไปมองเขาหรอกกินกินไม่ได้หรอกน้องพระพายนะ เออเนาะ
มันจะได้เหนียวหน่อยเนาะ อินฟูวิเซอร์ น้องพระพาย
<laughs> อืม อ้าวเต้นเลยทีนี้เขาตำแล้ว เขาเขาตำครกแล้วเต้นเลยค่ะเออเต้นเลย เต้นเลย คนยังเต้นใส่เสียงโคก เอาคือบ่เต้นมื้อนี่ มันบ่ม่วนติ
เร็วโพดเร็วโพด
โอ้ จังหวะแรปไหม เอาพี่น้องเฮาสุขุสุขคนอ่าอ่าโยกเบาๆเบาๆพาพี่น้องมาหามาเบิงน้องพระพาย คลิปนี้คือคลิปแบบ ถ่ายตั้งแต่น้อง เต็มๆเลยทั้งคลิปนะครับผม อาจจะเวียนหัวแหน่จังหน่อยเนาะ สำหรับ พี่น้องที่กำลังรับชมกะขอโทษขออภัยเด้อครับผมเพราะว่าอัน ถ่ายไปน้ำ โยกกล้องไปน้ำพร้อมทั้งเถื่อ อืมอะไร <laughs> อะไรครับ นี่ นี่ ตอนนี้น้องกี่ขวบแล้วคุณแม่ หนึ่งขวบแล้วอ๋อจะหนึ่งขวบใช่ไหม อ๋อวันที่หนึ่งจะถึงนี้นะครับ เกิดเกิดไล่เลี่ยกันวันเกิดกับ พี่เพชรเนาะ นี่ บางเมื่อ วันนี้ คิงโฮมคิงโฮมฮักะไข้ขึ้นเนาะแต่ว่าเพื่อนนี่ ค่อนข้างสีแข็งแรงอยู่ครับเพราะว่าไปฉีดวัคซีนฉีดอีหยังประจำ อ่าคอร์ดของเด็กหน่อยเนาะก็บ่บ่บ่ค่อยเป็นไข้บ่ไข้เลยล่ะ แข็งแรงอยู่ เป็นไข้กับไข้เทละมือ เนาะ ไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย เออบ๊ายบายสวัสดีค่ะนู่นกล้องอยู่นู่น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 บ๊ายบายบ๊ายบาย